ส่วนเพชรมงคลที่ช่อง 7 SD ก็ ชนะน็อกแพ้น็อกยก 2 สิงห์ดำกาแฟโฟกัสเอาไว้ฮะ แต่ว่าฟอร์มล่าสุดของเพชรมงคลนี้ไปแพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์เอาไว้ที่จังหวัดอุบลราชธานี
เริ่มแล้วครับ อายุใกล้เคียงกันนะครับ24กับ25เอกลักษณ์เบญจเพสพอดีครับ
ต้องรันน่ะเจ้าใบอ่ะฟ้าสถานอ่ะฟ้าประธานครับโอ้ยหมอนยันหลัง
แค่ ไม่ทันไม่ระวัง
ขวาเจอขวาเลยครับ เตะล่างไปนิดนึงครับนะ ยังหาจังหวะ โอ้โหนี่แหละครับแม่พูดถึงมาเลย
กระชับพื้นที่เข้าไปครับเพชรมงคล
มีโอกาสสูงนะครับคู่
เกียรติผู้เฟื่องหรือว่าหิมทางด่วนหรือว่ายุทธสุราชเนี่ยครับ คู่ต่อไปครับ ชมยกที่2ก่อนครับคู่รองน้องคู่เอกเพชรมงคลแดงแดงแดงครับน้ำเงินเอกลักษณ์
แรงต่อแรงหนักต่อหนักนะครับ
ว่าเอกลักษณ์ก็รอจังหวะแบบนี้แหละครับนี่ฮะใน หา
แล้วครับเข้าหลวมไม่ได้ครับทั้งคู่ ต่อยล้วงท้องครับฮุกซ้ายวางตัวเหมือนกันรู้แล้วว่าจะมา โอ้ยการคอครับ ซ้ายขวาการคอแล้วศอกครับศอกอีกดอกหนึ่งโตต่อย
ชุดใหญ่
เอาแล้วครับตอกด้วยศอกหมัดฮุกขวาโอ้มีมึนมีซึมครับทางด้านเพชรมงคล เจอชุดใหญ่ครับ
ชุดนี้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับพยายามเอาคืนสติแล้วครับตั้งลำได้จะเอาคืน
ยังไม่อยู่ครับ ยังไม่อยู่นะครับยังเอาไม่อยู่ครับ
ศอกค้ำไว้ เดินเข้ามาลำตัว
หมดยกสอง
รองน้องคู่เอกยกที่3ครับ เพชรมงคลแดงครับจากลำพูนน้ำเงินศรีสะเกษเอกลักษณ์ครับ ถือว่าเป็นเสียเจ้าของต้นทุเรียนมีทุเรียนไม่น้อยกว่า200ต้นนะครับคุณชัยทัศน์ครับสำหรับเอกลักษณ์คนนี้ฮะ
จบเยอะ เอาแล้วครับทุเรียนว่ากันทีหลังครับวันนี้ว่ากันเรื่องเข่าเรื่องศอกก่อน
ยกนี้ต้องเอาคืนโดนไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเพราะฉะนั้นต้องเดิน
เอา
ลำตัว
โอ้ไปหลงลำตัวครับเพชรมงคลครับในโอ้รัดคอแน่นเลยครับเอกลักษณ์ครับแล้ว
กดกันก่อนครับหมัดนี่ฮะรวมท้องต่อยหมัดมาครับเพชรมงคล สะดุ้งเหมือนกันครับเอกลักษณ์โดนรวมท้องบ่อยๆก็ไม่ดีนะอ้าวแล้วครับยัดใส่กระทุ้งแล้วสับศอก เอาหนักๆแรงๆครับคู่นี้
สี่ไฟนี่คนละสองหมัดซ้ายขวาตามโอ้โดนศอกสวน โอ้โหศอกคืนเอาแล้วครับ
มาเล่นของมีคมกันแล้วล่ะครับ นี่ครับพยายามจะล้วงตัวครับเพชรมงคลล็อกตีแลกกันคนละเข่าแล้วครับ
ตอนนี้นี่เห็นว่าเอกลักษณ์ล็อกเลยแต่ว่าวงนอกโอ้ยรวมท้องแล้วสับศอกครับหน้าสั่นเหมือนกันเอกลักษณ์แทงเข่าขวาคืนครับ พยายามตั้งสติครับทั้งคู่ครับ ตั้งลำให้หยุดแทงเข่าเข้ามาเข่าขวาครับเอกลักษณ์ กดได้ยัดใส่ขวา
ติดเชือกครับเตรียมติดดาวครับ แผนกเก็บดาวเตรียมเบิกดาวได้เลยครับ อย่างน้อย2ดาว เอาเชิญต่อจ้า
คนละยกหรือเปล่าจับแล้วจับได้เปรียบไหม แม่ยังเอกลักษณ์เดินเข้าไปหาสับศอกใส่ขวางตีขวางตีโอ้ยลูกนี้ครับ
โอ้โห ลูกนี้ถึงยืนลุกขึ้นมาได้ครับต่อครับเพชรมงคล เพชรมงคลโดนนี่แล้วครับเข่า โอ้ดูครับ
สุดๆครับ
ดูกันแบบไม่มีเปิดช่องว่างให้กันเลยครับยกที่4ครับ ดวลกันต่อเพชรมงคลแดงครับน้ำเงินเอกลักษณ์
หนักๆแรงๆด้วยกันทั้งคู่ครับ พิสูจน์กันครับ พูด
แล้วก็มีสายล้วงตัวแบบนี้แหละครับแต่ว่าเอกลักษณ์ครับศอกของเขาก็อันตรายจริงๆครับใน หาเหลี่ยมตีแม่เด็ดไปครับเอกลักษณ์และคา
ยังไม่เห็นว่าเอกลักษณ์โดนแล้วจะเป็นยังไงครับจับจะตัดล่างครับ
เพชรมงคลกับเอกลักษณ์ เกมมันตื่นเต้นนะครับดูนะครับ ไม่มียกแยะครับอาวุธที่ออกไป
ชมครับ มวยนี่สับศอกใส่เลย มวยแม่เหล็กของมวยไทยเจ็ดสีในปัจจุบันครับเสียบล็อกคาดัน
นี่แหละครับดูครับหลวมไม่ได้เหมือนกันทั้งคู่ครับเอา มา ตามใจต้องขวางไว้นะครับ
ไม่มีถอยเลยครับ นิดหน่อยครับ เดินต่อ โอ้ลงอีกแล้วครับ
เอาครับหมดยกที่4ครับ
ผู้ทรงพลังเพชรมงคลครับแดงน้ำเงินเอกลักษณ์ครับยกที่5ยกสุดท้ายครับ
เอาละครับ ดูแล้วครับ ลุยแหลกแล้วครับเพชรมงคล เพราะว่ายก4ดูว่าเป็นยกที่ ค่อนข้างเสียหายพอสมควรครับจับใน ไม่ได้ ต่อย จับไม่ติดหันมาใช้หมัดแล้วครับ หันมาใช้หมัดแล้วจับไม่ได้ก็ต่อยดีกว่า
สาวหมัดครับจะสาวหมัดใส่ขณะที่เอกลักษณ์ก็ตั้งรับครับ เอาจับล็อกใน
ในขณะที่เพชรมงคลก็ ต้องหาไม้ตายมาใช้แล้วครับตามภาพตามสายตาที่ดูกันมา4ยกที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม
เสี่ยสมานก็คง ไม่ปฏิเสธนะครับถ้าหากว่า เป็นชัยชนะที่สวยงามของเอกลักษณ์
แตะนวมแล้วครับมองหน้ากันรู้ใจครับ
ดูคะแนนแล้วก็ ไปตามภาพตามสายตาแล้วครับจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนี่คือแชมป์ปูนเสือตัวที่18ครับเอกลักษณ์ส.สมานกาเมน
ก็ถือว่าชนะสวยงามครับ